1129 PEA Call Center สวัสดีค่ะ นี่คือสิ่งที่ผู้ใช้ไฟ PEA จะได้รับฟังทันทีที่ท่านโทรไปที่หมายเลข 1129 ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า มีพนักงานพร้อมดูแลท่านด้วยจิตบริการ วันนี้มีความคืบหน้าการดำเนินงานมาฝากกัน พร้อมข่าวการเข้าร่วมเวที Asian Utility Week 2016 ค่ะ
เปิดตัว 1129 PEA Call Center ระยะที่ 3 ผู้ว่าการเผยเพิ่มคู่สาย มั่นใจรับมือได้ทุกรูปแบบ ทั้งผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้น พร้อมรองรับ AEC เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2559 นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในงานแถลงข่าว เปิดตัวศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า หรือ 1129 PEA Call Center ระยะที่ 3 พร้อมนายสุวัฒน์เชี่ยวชาญชัย รองผู้ว่าการ PEA และนางสาวรุ่งจีราไกลวิวัฒน์ผู้จัดการทั่วไปบริษัท One to Call Contact จำกัดมหาชน ณ ห้องประชุมชั้น 26 อาคาร East Water ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพ PEA ได้มีการจัดตั้ง 1129 PEA Call Center มาตั้งแต่ปี 2549 เพื่อเป็นศูนย์กลางบริการสอบถามข้อมูลข่าวสาร โดยนำเทคโนโลยีมาพัฒนาระบบงานบริการให้มีความก้าวหน้า ทันสมัย เพื่อให้ผู้ใช้ไฟฟ้าเกิดความพึงพอใจสูงสุดอย่างต่อเนื่องซึ่งในระยะที่ 3 นี้มีการเพิ่มจำนวนคู่สายจากเดิม 60 คู่สายเป็น 90 คู่สาย มีช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย พร้อมทั้งจัดพนักงานหรือเอเจนต์ทำหน้าที่ตอบคำถามเบื้องต้นให้กับผู้ใช้ไฟฟ้า มีการนำร่องให้บริการด้วยภาษาอาเซียนได้แก่ พม่า กัมพูชา มาลายู เพิ่มเติมจากที่ให้บริการด้วยภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีร่างกายไม่สมบูรณ์เข้ามาร่วมเป็นผู้ให้บริการด้วย นอกจาก 1129 PEA Call Center จะเป็นศูนย์บริการสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าแล้ว ยังเป็นศูนย์กลางข้อมูลข่าวสาร และให้บริการรับแจ้งเหตุไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าขัดข้อง รับเรื่องร้องเรียน และรับคำร้องขอใช้ไฟ ซึ่งไม่ว่าผู้ใช้ไฟฟ้าจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถใช้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับศูนย์บริการข้อมูลเฟส3ที่จริงก็มีมาตั้งแต่ปี 49 นะครับมีเฟส1เฟส2นะครับเฟส3นี้จุดเด่นที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือเราเพิ่ม การเชื่อมโยงระบบงานบริการที่เรามีอยู่นะครับเข้ามากับระบบ 1129 Call Center ด้วย เช่นนะครับระบบรับคำร้องระบบบริหารไฟฟ้าขัดข้อง การชำระค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงระบบงานภายนอกเนี่ยเข้ามากับระบบงานเราเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากนี้เรายังเพิ่มช่องทางขยายคู่สายในการให้บริการนะครับ จาก 60 คู่สายเป็น 90 คู่สายนะครับเรายังมีการให้บริการภาษาต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับในยุค AEC นี้ เดิมมันใช้แต่ภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับเรายังเพิ่มภาษาพม่าภาษากัมพูชาและก็ภาษามาเลเซียหรือมาลายูเพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราเพิ่มขึ้นเอาอีกประการหนึ่ง เราเพิ่มวิธีการในการติดต่อ สื่อสารนะครับ นอกจากจะเป็นทางโทรศัพท์ทางโทรศัพท์โทรสารแล้วเนี่ยเรามีทางที่เรียกเป็น non voice ทาง Twitter นะครับทางเว็บไซต์แล้วก็เว็บแชทที่สามารถติดต่อได้สะดวกมากขึ้นครับ